3 เคล็ดลับ หายปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ไม่ต้องผ่าตัด สวัสดีครับ คลิปนี้ครับหมอจะมาบอก 3 เคล็ดลับหายปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่ไม่ต้องผ่าตัดโดยอ้างอิงจากคนไข้จริงครับ จากคนไข้ที่มาเรียนในคอร์ส iCare4 ครับสูตรลับตำรับยาแก้ปวดทับเส้นประสาทนะครับหรือ 3 ขั้นตอนหายปวดกระดูกทับเส้นประสาทได้อย่างแท้จริงนะครับและอย่างเร่งด่วนทำยังไงบ้างนะครับแต่คลิปนี้ฮะ หมอจะมาบอกว่าคนไข้คนนี้เขาทำได้ยังไงครับจากคนที่มีวงจรอุบาทจากคนที่มีภาวะปวดเครียดนอนไม่หลับจากคนที่ก็ปวดมากๆจนรู้สึกว่าท้อแท้ละหมอบอกให้ผ่าตัดละและเขายังไม่อยากผ่าตัดงั้นถ้าคลิปนี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดมากแล้วคุณมีปัญหาเรื่องวงจรอุบาทปวดเครียดนอนไม่หลับหรือแม้กระทั่งคุณหมอบอกว่าให้คุณต้องผ่าตัดแล้วแต่คุณยังไม่อยากผ่าตัด เดี๋ยวคุณฟังคลิปนี้จนจบครับแล้วดูว่า story ของคนไข้คนนี้เรื่องราวของนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอาการหายปวดดีขึ้นยังไง โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาดีกว่าครับผมแค่เล่าเนื้อหาของคนไข้คนนี้ให้ฟังเลยครับอ่ะนี่ครับ2 ปีค่ะ น่าจะเป็นนานแล้วก็ตัดสินใจมาสมัครเรียนคุณหมอเพราะว่าน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนอกจากการผ่าอาการปวดที่เป็นที่สุดคือปวดจนขาสั่นครับทุกคนนอนไม่หลับเครียดและอย่างที่หมอซันบอกว่าคือวงจรอุบาท แล้วเริ่มเรียนคุณหมอก็ยังไม่แน่ใจครับว่าจะหายก็คือคนนี้เขามาเรียนในคอร์ส iCare4 ไอ้3ขั้นตอนหายปวดทับเส้นอย่างเร่งด่วนเนี่ยหรือว่าสูตรตำรับยาแก้ปวดทับเส้นเนี่ยนะครับ เขาบอกเรียนไปสักพักก็ไปซื้อยามาทานครับยอมรับว่าไม่เข้าใจในที่หมอสอนสักเท่าไหร่ครับ พอมาถึงบทที่6เริ่มเข้าใจมากขึ้นเรื่องการปรับยาให้เข้ากับอาการปวดที่เป็นอยู่คือเต็ม10นะแล้วได้เห็นเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมีกำลังใจว่าจะหายปวด เหมือนที่หมอซันบอกนะครับว่าต้องขอบคุณหมอซันด้วยที่ตอบทุกคำถามถ้าเห็นคนไข้เงียบไปก็ทักถามอาการใจใส่คนไข้จนตอนนี้หายปวดนอนหลับไม่คิดเหมือนก่อนแล้วขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะและคุ้มมากกับการได้มาเรียนคุณหมอ เห็นไหมครับ คลิปนี้หมอจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วว่าบางทีเราแค่ไม่รู้ครับทุกคน เราแค่ไม่รู้ว่าจะทำให้คุณหายปวดได้ยังไง ซึ่งเบสิกสุดผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าจริงหลักการในการที่คุณจะหายปวดเรื่องกระดูกเส้นมันจะมีอยู่ทั้งหมด4เสา เป็น4วิธีการหายปวดเส้นอย่างแท้จริงก็คือมีเรื่องของการ มีเรื่องของการ กินยามีเรื่องอะไรฝังเข็มมีเรื่องของอะไร ลดความเสี่ยงเรื่องอะไรการทำกายภาพจริงๆมันอยู่แค่4ข้อนี้นะที่มันสามารถทำได้ง่ายอื่นๆที่มันยากๆขึ้นการฉีดสเตียรอยด์การฉีดเข้าไปในโพรงประสาทการฉีดยาชาการอันนั้นคืออาจจะแบบยากมากขึ้นอันนี้คือในแง่ของการไม่ผ่าตัดนะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการจะผ่าตัดคุณอาจจะต้องปิดคลิปนี้แล้วคุณไปดูช่องอื่นได้เลยแต่ผมเป็นสายไม่ผ่าตัดไง โอเคไหมไม่อยากผ่ามาหาหมอแล้วกันเอางี้ดีกว่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือว่าแล้วเขามีเคล็ดลับยังไงที่เขาให้หายปวดจากไอ้4ข้อเมื่อกี้ที่ผมฟันบอกมาดูกันแต่ละประเด็นนะฮะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกในประเด็นในแง่ของวิธีการรักษาแต่มาดูเรื่องของความคิดความ mindset ความเข้าใจที่คนไข้คนนี้ทำและเขามีการหายไปนะฮะมาดูข้อที่1ครับ ผมบอกเลยว่าคนไข้คนนี้ ตอนแรกที่เขาไม่หายเพราะเขาไม่มีสิ่งนี้ครับนั่นก็คือ ความมั่นใจครับ คุณลองสังเกตลองกลับไปอ่านที่เขาบอก ถูกไหมฮะตอนแรกไม่มั่นใจว่าจะหาย คุณวันนี้ผมถามคุณเลยว่าวันนี้ คุณมั่นใจไหมว่าคุณจะหายปวด ผมไม่รู้ว่าตอนนี้คุณปวดมากขนาดไหนคุณปวดร้าวปวดแข้งปวดขาปวดแสบปวดร้อนปวดคันปวดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปวดอยู่ คำถามคือวันนี้คุณมั่นใจไหมว่าคุณจะหาย คุณบอกคุณปวด3ปี5ปี10ปี15ปี วันนี้คุณมั่นใจว่าคุณจะหายไหม ถ้าคุณไม่มั่นใจจะหายคุณจะเห็นตอนแรกคนไข้คนนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าคุณ ลินแล้วกันคุณลินเนี่ย เขาไม่มั่นใจ พอเขาไม่มั่นใจปั๊บ ดูตอนแรกสิก็งงๆว่าจะหายได้ยังไง นึกภาพปะแต่นี่เขาบอกว่าเขาเห็นว่า คือเห็นว่าผมเป็นความหวังสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะนึกภาพปะแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้คุณจริงๆคุณลินเขาสอนคุณคืออะไรคุณต้องมีความมั่นใจก่อน คุณต้องตั้งสติตั้งหลักก่อนแล้วคุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณจะต้องหาย โอเคไหมนี่คือข้อที่1เพราะถ้าคุณไม่มั่นใจต่อให้คุณทำวิธีไหนก็แล้วแต่เช่นคุณอาจจะไปกายภาพคุณอาจจะไปหาหมอฝังเข็มคุณอาจจะกินยา คุณไม่รู้คุณไม่มั่นใจเลยสิ่งที่คุณทำมันจะหายจริงหรือมันจะดีขึ้นเหรอมันจะหายแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่าเอ๊ะวันนี้มันหายพรุ่งนี้ก็คงเป็นใหม่ อันนี้คุณไม่มั่นใจไงคำถามพอคุณไม่มั่นใจ แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณคิดว่ามันจะหายไหมคุณอาจจะเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยๆแล้วไม่จบไม่สิ้น นึกภาพปะ มันข้อแรกที่สำคัญคุณต้องมั่นใจในวิธีการที่คุณรักษาก่อน เคลียร์ไม่เคลียร์ถ้าเคลียร์พิมพ์ว่ามั่นใจมาครับถ้าเคลียร์พิมพ์ว่ามั่นใจมามาดูข้อที่2ครับ ข้อที่2เป็นสิ่งที่ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้มีหมอคนที่ไหนพูดแต่ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับจริงๆว่าเป็นสิ่งที่คุณลินสอนและเป็นสิ่งที่ผมทำ ผมสร้างสังคมนี้ขึ้นมาครับทุกคนมันคืออะไรครับข้อที่2ครับ เพื่อนหายได้เราก็หายได้ อีกครั้งนะฮะเพื่อนหายได้เราก็หายได้คุณลองกลับไปอ่านในสิ่งที่คุณลินบอกอ่ะ นะครับ แล้วได้เห็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน คือคนอื่นเขาหายกันน่ะ แล้วก็เลยมีกำลังใจว่าจะหาย ลองคิดดูสิครับว่าตอนนี้ คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่ในสังคมแบบไหนครับวันนี้คุณอาจจะไปอยู่ในเพื่อนที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่หายหรอกเธอเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเธอก็เดินไม่ได้แล้วโอ้เห็นข้างบ้านเขาผ่าตัดเดี๋ยวก็เดินไม่ได้เฮ้ยเห็นเขาแบบโอ้กินยาก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรโอ้กายภาพไม่ต้องไปทำหรอก มันเดี๋ยวก็เจ็บๆไปเปล่าๆลองนึกภาพ แล้วคุณเป็นอยู่อีกกลุ่มอีกเพื่อนหนึ่งในกลุ่มในคอร์ส I Care 4 อ่ะ คนนั้นก็หายคนนี้ก็หายคนโน้นก็หายคนนั้นก็หายทุกคนอาการค่อยๆดีขึ้นหมดตามลำดับตาม step ที่หมอซันสอน แล้วยังไงต่อ ทุกคนหายแล้วอ่ะแสดงว่าคุณต้องเกิดอะไรเกิดความมั่นใจแล้วว่าคุณจะหายได้ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่มีความสำคัญมากๆ คนที่คุณคุยด้วยมีความสำคัญสุดๆสังคมที่คุณอยู่ด้วยมันมีผลกับจิตใจคุณมากๆเลยผมจะบอกให้ ถ้าวันนี้คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่พร้อมที่จะให้คุณหายปวดผมแนะนำให้คุณออกจากสภาพแวดล้อมนั้นและคุณไปหาสภาพแวดล้อมใหม่ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องสมัครเข้ามาในคอร์ส icare4 ก็ได้ถ้าคุณเห็นว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคุณ ไม่จำเป็นเลยเพราะผมต้องการให้คนหายจริงๆเท่านั้น แต่ผมจริงที่ผมอยากจะขอสิ่งที่หมอซันอยากจะบอกคือให้คุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาหาวิธีรักษาแล้วมันหาย เขาทำยังไงนะ แล้วเขาหายเขากินยาแบบไหนนะทำไมเขาถึงหายเขากายภาพท่าไหนนะแล้วทำไมเขาหายแล้วมันแมทช์กับตัวคุณไหม ดูข่าวว่าเอ๊ะเขาฝังเข็มยังไงนะทำไมมันดีขึ้นทำไมเราฝังไม่ดีขึ้น นึกภาพปะแล้วกลับมาดูตัวเองว่า คุณลดความเสี่ยงหรือยัง นึกภาพปะมันอันนี้สิ่งที่คุณลินสองซึ่งดีมากๆคือเขาบอกเองว่าก็เห็นเพื่อนหายกันหมดแล้วอ่ะแล้วเราจะไม่หายก็กระไรอยู่นึกภาพไหม ข้อที่3ครับเห็นไหมวันนี้มีแต่หลักการเป็น mindset ล้วนๆบอกแล้วนะครับข้อที่3ครับ เมื่อคุณเห็นแล้วว่าเขาหายคุณมีความมั่นใจแล้วสิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือ คุณต้องรักษาอย่างถูกต้อง วันนี้ลองถามตัวคุณเองสิครับว่าคุณรักษาอย่างถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้ายัง คุณควรทำยังไงให้มันรักษาอย่างถูกต้อง คุณควรคุยกับใคร คุณควรคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญคุณคุยกับ คนที่เขามีความสามารถเรื่องนี้คุณต้องคุยกับเพื่อนที่เขาหายคุณต้องคุยแล้วมาดูซิว่าอะไรที่มันถูกต้องเหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุด นึกภาพว่า ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณลินรักษายังไงบ้างแต่ถ้าคุณสังเกตคนไข้หลายคนที่หมอซันเจอจะบอกว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ให้อันนั้นก็ไม่ดีคำถามวันนี้อยากให้คุณลองคิดแล้วคุณลองถามในใจของคุณดูว่า คุณรักษาถูกต้องหรือยัง สิ่งที่คุณรักษามันแมทช์มันตรงกับสิ่งที่คุณเป็นแล้วหรือยัง ไม่ใช่เอาแต่รักษาตามๆกันใครบอกว่าดีก็ไปไม่ได้รับการยืนยันไม่ได้รับการชัดเจนไม่มีองค์ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วคุณก็สุดท้ายก็จะบอกว่ามันไม่เห็นหายเลยมันไม่เห็นดีเลยไม่เห็นตอบโจทย์เลย นึกภาพปะ นึกภาพปะ คุณเชื่อไหมว่ามีหลายเคสมากที่คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแต่เขายืนยันว่าเขาจะไม่ผ่าตัด แต่เพียงแต่ว่าเขาขาดองค์ความรู้ในการจัดการแก้ไขปัญหาที่แบบไม่ผ่าตัดอย่างถูกต้อง เขาก็เลยคิดว่าการผ่าตัด น่าจะเป็นคำตอบ พอเขาไปผ่าตัดเสร็จแล้วสุดท้ายอาการบางทีผมก็ได้บอกว่าผ่าตัดไม่ดีนะผมบอกเลยผ่าตัดส่วนใหญ่ก็อาการก็ค่อนข้างดีขึ้นแหละแต่แค่มันมีความเสี่ยงถ้าคุณผ่าแล้วมันอาจจะมีการผิดพลาดซึ่งอันนี้คุณต้องคุยกับคุณหมอดีๆแต่ที่นี่บอกคนไข้100คนมีถึง 80-90 คนไม่ต้องผ่าตัดมีแค่10คนเท่านั้นที่ต้องผ่าตัด คุณเป็นคนใน10คนนั่นหรือคุณเป็น90คนนั่นล่ะ นึกภาพไหมครับ นึกภาพปะแล้วคนไข้หลังๆนั้นพอเสร็จพอผ่าแล้วไม่ดีก็มาหาหมอบอกว่าเนี่ยผ่าแล้วก็ยังไม่เห็นดีทำอย่างก็ไม่เห็นดี ก็กลับไปอีกว่าผ่ามันผ่าอย่างถูกต้องหรือเปล่า โอเคงั้นผมไม่แตะ แต่ถ้าการไม่ผ่าล่ะคุณรักษาแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้สำคัญ โอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเป็นหลักการคร่าวๆเป็น mindset ที่คุณลองมาคิดดูกับไอ้3ข้อ3หลักการที่ทำให้คุณหายปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท story จากคนไข้จริงเอามาจากคอมเมนต์ที่เขาขอบคุณหมอซันเนี่ยว่าเขาเข้ามาเรียนในคอร์ส iCare4 แล้วว่าเขาดีขึ้นยังไงบ้าง โอเคไหมพูดถึง iCare4 ไหนๆก็ขายของเลยแล้วกันใครสนใจนะคุณพิมพ์ว่า iCare4 หรือไม่ก็คลิกที่ลิงก์ใต้ตรงนี้เลยนะคุณพิมพ์ว่า iCare4 เลยนะคือแล้วเรามาหายปวดแล้วมาเจอเพื่อนๆที่เขาหายกันนะแล้วเข้าไปลงทะเบียนได้นะคือผมก็พยายามจะแบ่งปันคนที่แบบไม่สะดวกมาที่คลินิกบอกว่าบางปะกงอยู่ไกลอะไรเงี้ย นะถือว่า ผมขอนำเสนอสิ่งดีๆอันนี้ให้ทุกคนลองเอามาพิจารณาแล้วกันเพื่อให้คุณหายปวดได้เหมือนแบบคุณลิน ที่ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าจะหาย โอเคไหมงั้นวันนี้3หลักการคุณลองไปใช้ดูเอาไปเช็คดูแล้วเอาไปตรวจสอบคุณดูว่าคุณทำสักข้อหรือยัง ผมเชื่อเลยกันว่าถ้าคุณทำ3ข้อนี้ได้ครบสำเร็จคุณจะอาการดีขึ้นเหมือนคุณลินอย่างแน่นอน ข้อที่1ครับคุณต้องมั่นใจก่อนครับว่าคุณจะต้องหายให้ได้ไม่รู้จะวิธีไหนก็แล้วแต่ ข้อที่2ครับคุณต้องไปหาสภาพแวดล้อมหรือไปหาที่เพื่อนเขาหายกันมันก็ถึงเวลาต้องหายละ สภาพแวดล้อมเขาจะเป็นตัวบอกคุณ เป็นตัวกำหนดคุณคุณเคยได้ยินไหมที่ หลวงพ่อหรือพระท่านบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลถ้าคุณคบคนที่เขาบอกว่าคุณไม่ปวดไม่มีทางหายปวดคุณก็จะเป็นแบบไม่มีทางหายปวดแต่ถ้าคุณไปคุยกับคนที่เขาหายปวด คุณคิดว่าคุณจะหายปวดเหมือนเขาไหมลองคิดดู และข้อที่3ครับคุณต้องมีความรู้ที่ถูกต้องครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ใต้โพสต์นี้แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์เกี่ยวกับ iCare4 ไว้ใครสนใจก็ทักเข้าไปในลิงก์ได้แล้วก็ท้ายคลิปผมจะมีวิธีการกินยาเบื้องต้นให้คุณลองเอาไปเช็คกันดูว่าคุณกินยาถูกต้องแล้วลองฟังกันท้ายคลิปกันดูนะแล้วเราไปเช็คกันดูว่าวันนี้คุณกินยาครบหรือยังเพราะอันนี้มันเป็นคอร์ส iCare4 นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย